สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องสมอดำผู้เดียวดาย by chon อยู่นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับรู้ข้อมูลข่าวสารอันเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สถานการณ์ราคาอ้อยปีการผลิต 63/64 น่าเป็นห่วง ราคาน้ำตาลโลกดิ่งเหว ในช่วงระยะเวลานี้นะครับ ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนว่ามหันตภัยร้ายอย่างพิษไวรัสโควิด-19 ที่ระบาดไปทั่วโลกครั้งนี้ ช่างร้ายแรงนัก ตัดวงจรเศรษฐกิจหยุดสงักโรงงานผลิตจำนวนมากมายต้องหยุดผลิตชั่วคราว แรงงานทั่วโลกต่างพากันตกงานพร้อมกัน เช่นเดียวกันกับอุตสาหกรรมที่ดูเหมือนว่ากำลังจะไปได้ดี เพราะมีดีกรีเป็นถึงผู้ส่งออกน้ำตาลรายใหญ่เบอร์ 2 ของโลกติดต่อกันมานานหลายปีกำลังตกที่นั่งลำบากไม่ต่างจากอุตสาหกรรมอื่นๆ และพากระทบลามถึงวัตถุดิบอย่างอ้อยเต็มๆเลยทีเดียวนะครับ สำหรับสถานการณ์ในตอนนี้นะครับ นายวิรศักดิ์ขวัญเมืองผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนอ้อยและน้ำตาลทราย มองถึงอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลท่ามกลางวิกฤตโควิดที่ไม่มีใครตอบได้ว่าจะหายไปจากโลกนั้นเมื่อไรถ้ายืดเยื้อก็จะเกิดอะไรต่ออุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลของไทย ขณะนี้ปัญหาการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 ทำให้การบริโภคน้ำตาลทั่วโลกลดลง ทำให้บราซิลผู้ผลิตและส่งออกน้ำตาลรายใหญ่ของโลกหันมาผลิตน้ำตาลมากขึ้นเพราะขายได้ราคาดีกว่านำอ้อยไปผลิตเอทานอล ทำให้ราคาน้ำตาลทรายดิบในตลาดโลกร่วงจาก 14 ถึง 15 เซนต์ต่อปอนด์ เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาและล่าสุดลงมาอยู่ที่เลขหลักเดียว เหลือราคา 9 ถึง 9.50 เซนต์ต่อปอนด์เช่นเดียวกันกับราคาวัตถุดิบอย่างอ้อย นะครับที่ลดลงอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นสิ่งที่ต้องเริ่มจับตาจากนี้ไปสัญญาณเตือนเริ่มมาแล้วเมื่อมีการออกมาคาดการณ์ของคนในวงการอ้อยและน้ำตาลว่าน่าห่วงสถานการณ์ ที่โควิดยังแพร่ระบาดอยู่ทำให้ปริมาณน้ำตาลในตลาดโลกลดลงอย่าง ต่อเนื่องถึง2ล้านตันจากที่ภาวะปกติ การผลิตน้ำตาลในตลาดโลก ราว168ล้านตันต่อปีและมีการบริโภคน้ำตาลมากกว่า170ล้านตันต่อปีเลยทีเดียว โดยมองว่าถ้าโควิดยืดเยื้อถึงปลายปี 2563 น่าเป็นห่วงว่าฤดูการผลิตอ้อยและน้ำตาลปี 2563/2564 ที่จะเริ่มต้น ในเดือนพฤศจิกายนนี้จะได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงยิ่งขึ้นโดยเฉพาะปริมาณน้ำตาลในตลาดโลกที่จะลดลงมากกว่า2ล้านตันเพราะเศรษฐกิจโลกถดถอย กำลังซื้อหายคนไม่ออกมาใช้จ่ายตามร้านอาหารและยิ่งส่งผลกระทบต่อราคาอ้อยค่อนข้างสูงและ ยังราคาน้ำตาลทรายดิบที่ยืนหลักเดียว ก็ยิ่งทำให้ราคาอ้อยปี 2563/2564 ต่ำกว่า 750 บาทต่อตัน อ้อยตกอยู่ในสภาพขาดทุนนะครับสำหรับในวงการอ้อยนะครับ นอกจากนี้ในแง่ปริมาณอ้อยก็จะตกต่ำลงไปด้วยเนื่องจากในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาราคาอ้อยไม่เป็นที่จูงใจให้เกษตรกรชาวไร่อ้อยสนใจจะปลูกอ้อยมากขึ้น อีกทั้งเผชิญปัญหาภัยแล้ง ซึ่งขณะนี้ชาวไร่อ้อยต่างมีการประเมินเบื้องต้นว่าในฤดูกาลผลิตใหม่ปี 2563/64 ที่จะเริ่มต้นในเดือนพฤศจิกายนนี้คาดการณ์ว่าปริมาณอ้อยจะหายไปจากโรงงานน้ำตาล 20% เลยทีเดียว อย่างไรก็ตามในแง่ความกังวลก็ยังมีทางออก ถ้ามีการบริหารระบบอ้อยและน้ำตาลให้มีประสิทธิภาพมากกว่า โดยเฉพาะการวางแผนรับมือชั่วคราว เพราะเวลานี้ปัญหาผลกระทบจากโควิดอยู่เหนือกติกา WTO ดังนั้นสิ่งที่น่าจะทำได้นะครับ นายวีรศักดิ์ฝากถึงรัฐบาลนะครับแนะนะครับ 1. กลับไปใช้ระบบโควต้าเป็นการชั่วคราวก่อนจนกว่าปัญหาจะคลี่คลายนะครับ 2. มีการปรับราคาน้ำตาลภายในประเทศให้เหมาะสมสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ 3. ภาครัฐต้องลงมาช่วยเหลือลดฝุ่นละออง PM 2.5 โดยให้รางวัลกับชาวไร่อ้อยที่ไม่เผาอ้อยนะครับ 4. ควรใช้กองทุนอ้อยและน้ำตาลทรายเข้ามาพยุงฐานะอ้อยให้มีระดับราคาคุ้มค่าต่อต้นทุน เช่นให้กองทุนอ้อยและน้ำตาลทรายกู้เงินเพื่อมารักษาระดับราคาอ้อย โดยหนี้ก้อนนี้จะเป็นเงินในอนาคตนำมาทำให้ราคาอ้อยคุ้มทุนให้ได้ก่อน ไม่เช่นนั้นแล้วจะทำให้ชาวไร่อ้อยหันไปปลูกพืชอื่นกันหมด อยากให้รัฐบาลมองเห็นความสำคัญ เพราะน้ำตาลเป็นหมวดอาหารมีความจำเป็นต่อการบริโภค ดังนั้นรัฐควรส่งเสริมนะครับสำหรับนายวิรศักดิ์ขวัญเมืองผอ.กองทุนอ้อยและน้ำตาลทรายนะครับแนะรัฐบาลให้ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับ จึงขอฝากเสียงนี้นะครับ ฝากไปถึงรัฐบาลให้ช่วยอุ้มชูพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับ เพื่อไม่ให้ขาดทุน เพื่อให้ได้คุ้มค่ากับการลงทุนในอนาคตต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ที่บ่าวซนนำมาฝากท่านผู้ชมทุกท่าน หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับ ขอให้สู้ๆนะครับ แล้วจะฝ่าฟันพ้นผ่านวิกฤตไปได้ด้วยดีนะครับ ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับรู้ข้อมูลข่าวสารอันเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกท่านนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ